ไม่ค่อยมีใครชื่นแป๊ดด้วยแต่ประมาณประมาณเ้าแบบว่าแม่แม่ทอทาปากสีแดงสีแดงลูกแดงแม่เหรออือแล้วแต่สวยไหมดูรูงมึงเหนอมึงคนแก่อือกก็ให้จัดการเรื่องเจ้าสาวต้องไปหามาที่เที่ยวไปจัดกานเรืเจ้าสาวแล้วกูหามาไม่ถูกใจมึงก็มาบ่นกูอีก โมแค่ทำแค่นี้เดินเข้าไปในเดินเดินกลับมาบ้านมันก็เหนเหื่อยแล้วในปูหาเจ้าสาวให้อีกคุณเชียงนี่ไม่มีเจ้าสาวนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่จัดงานแต่งและถ้าเราไม่ชวนมาเจอมาด้วยตัวเองมาเจอไม่จัดงานก็ตายเลยสินนยทำไงดีเนี่ยยอมตายไปเลยไปเฮ้ยไม่ได้หรอกเกิดมาได้ทีมาตายได้แต่ไม่ได้ยอยู่ายากเงินเดือนพันห้าเขาให้แบ่งเราไปก็ไม่เอา เออเอางี้ลวกันถ้าไม่มีนางสาวแป้กุเชียงในไหนเราเนี่ยก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วผมมาลดไม่ใช yeah. right. yeah. ่เปรียบเปย์ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเราก็ต้องช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่งได้ช่วยเป็นนางสาวไป้หได้หน่อยอเฮ้ยนะไม่ได้ได้ไม่ได้หรอกนานๆเป็นหน่อยแต่งไต่ก็สวยเองเลยนะ จ้าพาเขาชอบหรือเปล่าถามแม่เขาเลยเขาอยากให้กูเป็นหรือเปล่ากูต้องเด็กเออเดี๋ยวกูเป็นถูกใจเดี๋ยวแม่ให้รางวัลกูอีกอเกใจแม่เขาอะไรกันน่ะพูดอย่างนี้แม่เขาก็ไม่ชอบแล้วเขารู <laughs> ้ว่าเขาชอบก็เสียตังค์มาอย่แม่เขาให้อะแต่แม่มแแมวสวยๆเลยให้หวานๆเลย เปิดคงเปิดคลิปเลยดูวิธีแต่งนั่นเลยดูแล้วดูประแต่งนอันนี้เป็นคุยมาจากขยะหรืออะไรเนี่ยในถุงก็เก็บเลยก็แก็บเฮ้ยนะอ๋อหรือว่ลืมลืมอะไรไม่ลืมไม่ลืมอันนี้อะไรเนี่ยแล้เปิดพวงเลยไม่ใช่ทำไมต้อง่ปิดพวย ที่สงสัยเรียกคนฉลาดคนช่างสังเกตเรียกคนฉลาดอันตรายมันต้องถามให้รู้รู้ไปเรื่อยๆรู้ทุกอย่างความรู้ไม่มีที่สุดเรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนอยู่ในโรงเรียนก็เรียนวิชาการส่วนวิชาชีวิตก่อมาเรียนนะพีนอกรู้นู่นรู้นี่ทั้งอย่างเนี่ยในโรงเรียนครูก็ไม่ได้สอนเออเอออย่างเช่นอย่างเช่นวิชานั่งเฉยทำไมคะ ไปมีเอะอพิชา,านะนี่นะบางค,น,คนก็ทำอย่างที่ครูไม่ได้สอนจริงี้ยบางทีสิ่งที่เร,เราเรียนมาเราไม่ได้ใช้งไง<อ>เช่ไหมละ่ะพายายกกำลังสองพายายกำลังสองมึงเคยเอาพายายกกำลังสองมานั่งกินข้าวแล้วมาวัดเลี้ยงมาจานเท่าไหร่คลูคร <c oughs> ูเคยเจอนะเจอเลย กินเหรอเป็นยังไงก็อาน้องแม่ปูอะยืดถือไฟแล้วยืนถือไฟสัมผัสยกกำลังต่อมันไม่ใช่นี่โง่เสียงตลกไปเรื่อยเอออย่างวิชาสูบบุหรี่มีไหมไม่มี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 หรอกเอ๊ยมันอยู่ในนี้สุขศึกษาสุขศึกษาเนี่ยใช่ไม่ดีอะแล้วถ้าเกิดคนไม่ใส่อยากจะสูบจริงนะเขาสูบไหมเขาก็ไม่สูบ กูนะเคยไปถามคนกินเหล้าคนอะไเป็นกินทำไมเนี่ยเหล้ามันไม่ดีรู้รู้สิว่าี่ว่ามันไม่ดีอะ่ะอรู้แล้วก็กินทำไมเล่เาถ้าเกิดกูไม่กินกูจะรู้ไหมว่ามันไม่ดีอะ่ะคนจยจะเถียงอ่ะคนเมาเถียงไปเรื่อยจนหลวงพะยมก็ต้องเอาไปเทศไงมีคนน้องอยู่น้ววัดหลวงพ่อพะยม เรากินเหล้าหลวงพ่อก็เดินไปเทศเลยออยอมไปกินเหล้ากินยาเนี่ยมันดีไหมทำไมต้องเสียไงไปเลยเอ้าเสียงพักไปยอ,อมเนกินเหล้าเนี่ยมันไม่ดียมลองเอาเหล้ามาแก้วหนึ่งกับขี้หมามากองหนึ่งเนี่ยมาวางไว้ให้หมานะดูซิหมามันจะเลือกกินอะไรอโอ้โหไอคนเมามันก็ฉลาดทัไมอ่ะมันก็ถามย้อนเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะกินอันไหนอะ กูกินเล่าอ่ะบุหรีก็เหมือนกันขายอยู่นั่นเนี่ยไม่อยากให้สูบลดมันลงวันงดูกุหลีบ้างอะไรขาย้าขายอยู่นั่นเนี่ยไม่อยากให้สูบแล้วไปขายทำไมเออแต่จักบุหลีตามซองนั้นก็สูบได้ตางซองนั่นก็สูบไม่ได้แต่เราก็ห้ามเด็ดๆดทำไมอะไอ้องไอ้ซองที่เขียนอะ สูบแล้วเป็นมะเร็งเราก็ไปจมสูบ okay, สูบแล้วเป็นอันตรายต่อปอดเราก็ไปจมสูบสูบแล้วเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างอันนั้นเราประจุได้เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรเนี่เรียนก็ไม่สูบเราะไม่ได้สูบไม่ได้สูบบนตันนี้ อยากไม่อยากให้สูบเขาเขียนแรงๆไปเลยเห็นไหมสู้หาพ่อมาสู้หาแม่มึาเนี่ยคนจะไม่สูบเพระพวกเด็กกำพร้าต้องสูบคนเยอะเลเนาะทำไมเขาอยากหาพ่อหาแม่เขาอะเขาคิดได้เลียทีเดียวเอออมันก็ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเลยไม่อยากให้สูบไม่อยากให้กินเหล้ามัาสอนมันต้งแต่เด็กๆ พ่อแม่บางคนเนี่ยเขาก็สอนเด็กดีอืนี่ทำไมอ่ะแต่บางทีอ่ะไอเรื่องเพศอะไรเงี้ยเขาไปปิดกั้นกันนแล้วอะ่ะเขาไม่อยากพูดเด็กแล้วเข้<ท>า <ำ S 2> ใจติดเงี้ยอืทีนี้เนี่ยมันมีความโกลนความโกลนใช่ไหมเขาเป็นม,มีพ่อแม่แล้วก็ลูกไอลูกไอเด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชายชเออหรือเขาว่าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วตกกลางคืนเขาก็จะเรียกหาพ่อหาแม่เขาว่าไปเรียกนาเขา เออแม่ทำอะไรอ่ะอ๋อก็ตกใจเลย<อ>ตกตใจเลยวนลูกมาเห็นก็เลยตะโกนบอกลูกไว้ละอ๋พอพ่อกำลังขอยกสิดล้ลอเข้าอู่อยู่ลูกไ <c oughs> อ้ไลูกมันไอ้ลูกมันก็ไม่รู้เรื่องนะ<อ>เานาะแล้วตะโกนบอกพ่อฝากจักรยานคันที่พอ <c oughs> ่อเด็กเว่

มึงแต่งกูตลกกันทำไมทำไมคนดูขาเลียไอชันแม่จะภาพชอบกูแน่ล่ะแม่บอกกูเตรียมปากอีกแล้วลูกนี่กูนั่งทงหลังก็ดีแล้วลแม่ไม่ซื้อลิงไซไดไเลยตรงนี้หน้ 500. ราร้อยงปัดสีในข้อปากกูค่ะค่ะ อยเฉยเนี่ยมันเลอะมันจะแดงเป็นตูดลิงไหมแดงเป็นตูดลิงเลยหัวเฮ้ยนี่เกมาทาปากกันหน้าไม่เป็นมนุษย์ตะกุนทไมพอจะทาพอจะทาไปไกลจุดตักหัเฮ้ยมันเลอะมันเลอะมึงทาปากมันเลอะนี่ก็ที่สุดคนละ หมูอีกอ่ะหนาแล้วหนาเห <laughs> ม็น <laughs> <laughs> เสร็จแล <laughs> <ๆ laughs> ้วเลยแล้วเไม่หยยุดลตลกนั่งเงียบคุณจะมาเป็นตลกทำไมล่ะในชุดเลยคุณเป็นตลกยังมาเป็นเป็นไอ้ใบเด็ดชุดเลยเด็ชุดเลย,ด,เลยดีนะเนี่ยพ่อหลวงชาติถ้ามีชุดประเดี๋ยวชุดอะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยของพ่อรถชาตแเนี่ยอือ๋อาทไหนวะใจมไเนี่ยได้ได,ไ,ดไอ้นี่เราลาดังเนละอะไรไอ้นี่เาต่อยกันนัดาลาเห็นหมเห็นไฟเห็นจับดาลามันต่อยทำไม อยากไปต่อยมั้ยต่อยกับใครต่อยกับมึงอ่ะ <c oughs> จับก,กูแต่งตัวอะไรพวกเนี้ย <c oughs> เออนี่ดีแล้วใส่ถุงใส่นอกกันนอกเหรอถุงนอกใส่มือนี่แหละอันนี้แน่นะอืมใช่เหรอวะใช่ใส่ไปสิมันเคยเห็นเนี่ยนะภาษาเวน้นสวมนี่มันจะคลุมไหล่กูได้อยู่นะเนี่ยอ,อ,อ,อม,มือเลยนะวะเดินแะ มันฉุกเฉินี่ยเราไม่ได้ตัดเฉพาะ <c oughs> หัวนิ้วอ่อนตลกต้องนิ้วอ่อนอุ้ยนิ้วหักอ่ะไปข้างนี้เออถุงอะไรถุงนอกเขาเรียกว่าถุงนอกไหนข้อมืออยู่ตรงนี้เลยนะ <c oughs> มือฝรั่งมือใหญ่เน,นี่นัดเลเนี่ย นอกก็เหมือนถุงในกูเลยะบังเอิญเลยดิถุงมึงด้วยร้านเดียวกันร้านเดียวกันแตใส่วิดเลยโอ้แใส่ถุงนอกแล้วกูจะใส่วิดยังไงนม่รูม่ครบ คือคืออะไรคือมนุษย์คือจักไหมจักมาจัอะไรจักอะไรนี่นี่นี่เน้นๆโอ้ไอวิกเนี่ยมันจับได้ใช่ไหมวะจับได้อันนี้ไม่ได้จับเลยวยแน่แน่เนะต้องไม่จบเลย ีเดีย๋ยวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะหนะนีสามห้งสามแน่งมาเลยหวยด้วยเล่นกูแล้วเนี่ยไอ้ชันจะไปไหนไกลนะทำไมกูจับกูบอลตัวกูเองซะแล้วล่ะจะกลัวทำไมเออนี่ฉันกูใช่ไหมเมื่อกี้ในกระจกใช่กูเองเหรอแต่งเองเลยโอ้ฝีมือไม่เลย ไม่ธรรมดาไม่ควรแต่งให้ขานทีเลยมาซ้อมมาซ้อมก่อนยี่จะซ้อมอีกได้เก็บตัวป็่ใช่ฝึกซ้อมพูดเป็นผู้หญิงไงมีกิริยามารยาน่ด้วยกิริยามารยาน้องแป๊ะอะไรเหรอ ตั๊กแต้หน้าเป็นไรเล่นหน้าตึงโบเลยนะอะไรนะหน้าตึงโบเหรอ,อรตึงโบทอ,อ,อกนะคะสวยจังเลยฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปทอ,อกที่ไหนไม่รู้เดีๆๆแย่แม่ก็จะบอกไม่ทอกตรงนอกก็งวดเลยเออ เออแต่ออต้องเรียกไปแต่งให้พิราชันใคมาชอบหนูคุจริงด้วยหรอนึกแป๊บออกไปแล้วเล่นข้ามาได้เหรอเนี่ยงตรงนี้อย่าไปไหนนะฝากไก็ไ,ไ,นนะได้เลยค่าคำนว <c oughs> เล่นเป็นเป็นแพ๊ดเนี่ยคนะ่าคำนวณคูณ แปลแปลขาขาอะไรเราเป็นผู้หญิงขา นางต้องแต่งงานกันนาพิลาชันเราต้องึ้นหอแล้วเราก็ต้องมีอะไรกันใช่ไหมคะใช่จ้ะแล้วถ้าหลังจากนั้น่ะแปงก็จะต้องท้องมีลูกด้วยกันใช่ไหมคะใช่จ้จะวันี้เนียแปงต้องคลอดลูกใช่ไหมคะพิลานชันคิดแปงคิดทีฟีก็จะให้แปงออกทางไหนดี ก็เบ่งให้มันสุดเลยหอมทางไหนก็ทางนั้นเนี่ยพี่ลาชันมาอะไรกันพี่ลาชันกอนแบ๊สิคะันัดชังไม่กอดแบ๊ไม่ยัวแต่ใจเย็นพี่ลาชันครับลงมาต่อตรงนี้ มีหวงจังเลยหวงภายนอกพีิลาชันหวงแป๊ดดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้เชิญคมาก็รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงพีิลาชันก็เลยได้แป๊ดชื่ออะไรนะคะเออชื่อแป๊ดเนี่ย ยี่ยแม่นี่ไปไหนนี่มาอะไรเนี่ยฮะอไม่ต้องต้องต้องร้องไม่ใช่หรออนี่เดียวจะต่อเลยเนี่ยนี่อะไรเสาวนี่คืออะไรนี่คืออะไรเนีะนี่คืออะไรนี่มันถุงเท้าไม่ใช่อะไร ไหนเนี่ยไหนรูปร่างอะไนะเขาได้รู้ทุกอย่างว่าจะตกใจผมไหนมือรู้ความมืออยู่อ่ะเดาเดาที่ตักเลยกันเลิมอ่ะนี่นี่นี่อะไระปเนี่ยเป๊ะมาทำลายมาแต่งของฉันไม่ใช่ไม่ช่ท่นคือเอาราชสุดอันเชิญนี่ราชสุดอันเชิญมาเออเดี๋ยวุณจะเป็งไม่ยอมเลยบอกว่าเขาขายตัวจริงบอกว่า โอ้โหก็ต้องน้อง,องไป๊ดนีนี่นีน่อะบอกว่าชื่อแปอะ่ะชื่แปส่ละหน้เลยเลน,นี่ต้งหน้านูอะไรยังดูสวยก็คิ้วมึงอีกคิ้วมึงกับกูนีน่ไม่ไตางกันเลยคิ้วมึงนี่ใช้เขียนไม่ใช้วิ่งชนเอาไป อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้วป้าพูดอะไรอ่ะตอนอยู่ปอเตรียมห้องกอนะนี่พี่ลาฉันมายืมยังลบนะนี่นี่กูก็ให้ลบไปเลยแล้วกูก็มองตากันจริรู้เลยว่าเป็นเนื้อคู่กันจบลงตรงใจเป็นแมนกันอุ้ยโอ้เป็นแมนกันเป็นใจแค่ไหนละกูขึ้นปอสามนั่นเองโอ้โหโรงเรียเดียวกูใช่ไหมเนี่ยเขาใคายคำมาเสียตัวมาเขาใคายคำมาอ่านในวัดเนี่ย ่สำนักดาบนั่นแหละโอ้ธรรมนามุกเออนั่นแหละไปเข้าค่ายธรรมะกันใช่ไหมทีเนี้ยอาบน้ำได้วยกันกี่เวลาชันเออไปแก่ปีนาชันนะฟอมทำสบู่ตกอุ้ยตัดเยอะขนาดนั้นเหรอแล้วคุณว่าสบู่ก้อนเออ่าไปต่อสบู่เหลวจีกลมลงไปแค่ไหนวะกลมลงไปเกล็ดเลยทีนี้อู้อยู่ข้างล่างปีนาชันอยู่ข้างบนทีนี้ปีนาชันก็เพลินเลย แต่ดูอร่อยมากอย่าอะไรเลยก็เหมือนใช่มันใช่เนี่ยหโหฝุดถึงจะเหมือนใช่แต่หัวใจก็ของพ่ลาชันนะตาดีแพ้อืมเศรษฐกายแล้วเหมคะอมั้ใช่อะไร <c oughs> นุ่งร่างไม่หนัก เวลาฉันจับต้องการดูพวกนี้มันเรียนแบบแปล๊ดทำไมอดูสีผมมันดิมันสีตาของแปล๊ดเลยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไงม่มีความคิดไงแล้วป็นสีอย่างอะไรรองเท้ามึงเอารองเท้าบู๊มาใส่เลยก็มาไม่เอารองเท้ามึงมาใส่เอะไม่ได้มันต้องมีชื่อรองเท้าทรงรองเท้าบู๊ไม่ได้องอะไรนี่ แล้วก็แล้วแม่ไม่เอาว <ๆ S 1> ันนี้จะเป็นเจ้าสาวเราจะไม่ว่าใครหมดใจแล้แล้วก <ๆ S 1> ็เอ่อนี่ดูเลยตาเนะ ไม่ได้เหรอไม่ได้แต่งก็ไม่ให้แต่งไงเพามัแต่งไม่ได้เราเมียมันพิการจะดูนีไม่มีเห็นนิ้วอะไรเลยเ่ยมันน้ำผ้อไม่มีเห็นมีนิ้วเลยตเจ็บเลยนี่ยตกเจ็บนะทวายน้ำแข็งกไม่้ำ้ไมอ๋อใส่กินกบไม่มอะไรอด้มูกมีอยู่ทางเดียวกรบอกใช่ิที่ยึดติดการแต่งงานได้บอกไปเลยให้ทำเลยจะทำไม่ได้หรอ่าไ ก็องค์ไา้ชบุดก็ต้องต่างหัวอีกแ้มในกระบอกช้ ครับจากทีมงานองสนาางนรามน้งเพชรและก็ขอฝากงานนะครับเดือนพฤศจิกาไว้ด้วยครับที่มีวันว่าอยู่สิ